ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกที่ก่อนที่เราจะไปเล่นสงกรานต์นะคะ ก็คือเราก็ต้องทาครีมกันแดดนะคะ ก่อน ค่ะ ครีมกันแดดพอใช้ก็คือนี่เป็นครีมกันแดดแล้วก็คือบำรุงในตัวนะคะ คือต้องทานะคะ ก็คือบาชิฝาทองก็คือพลอยก็บอกทุกคลิปอะเนาะว่าใช้ตัวนี้นะคะแต่คนที่ถามอยู่ก็คือยังใช้อยู่นะคะ ตัวนี้มันก็กันน้ำได้นะคะ ในระดับหนึ่งเลย อันนี้พลอยจะมาสอนแต่งหน้าแบบขั้นแบบดิวอี้แบบโอ๊ยไม่ไหวแล้ว นะคะ ต้องแบบแน่นจริงๆ หลังจากทาครีมเสร็จเรียบร้อยนะคะ รู้สึกว่าหน้ามันก็ขาวแล้วไม่ต้องลง BB ไม่ต้องลงอะไรแล้ว เพราะว่าตัวนี้มันก็กันแดดอยู่แล้ว แล้วก็กันน้ำในตัวอยู่แล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาปกปิดใต้ตากันนะคะ ด้วยคอนซีลเลอร์ของ Etude Stick นะ บางคนถ้าสมมุติว่าไม่ได้ค้ำอะไรมากก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ แต่ว่าพลอยรู้สึก พลอยต้องทาแล้วก็กดเบาๆค่ะขั้นตอนต่อมาค่ะคือแป้งของเรานะคะ คือเป็นแป้งตัวนี้นะเดี๋ยวพลอยให้ดูกล่องนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ร้านพลอยมีนะ ที่พลอยเคยลงไปในเฟซแล้วว่ามีแป้งกันน้ำมาบอกนะคะ ก็คือใช้คู่กับบาชีแล้วก็เป็นแป้งตัวนี้นะ ดูดีๆนะคะ แป้งตัวนี้ แป้งดินน้ำมันเขาเรียกว่าแป้งดินน้ำมันนะคะ ก็ลองเลย เพราะมันตัวนี้มันใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ เพราะว่ามันจะปรับตามสภาพผิวเราจริงๆ การลงแป้งอัดแข็งเนี่ยต้องลงแบบว่ากดนะคะ กดเบาๆ แล้วก็กดให้เป็นจุดๆไป แล้วก็เน้นช่วงที่เป็นช่วงโซนนะคะ ช่วงจมูกแล้วก็ช่วงตรงนี้เพราะว่ามันจะหลุดง่ายนะ ไปกดแป้งค่ะ พอลงแป้งเสร็จแล้วมันก็จะดูแบบแน่นมาก คือพอลองจับดูแล้วมันไม่ได้แบบหนาหรือแน่นอะไรเลยนะ แต่ความรู้สึกว่ามันบางมากแล้วก็แบบเอามือลูบๆเหมือนเราเหมือนหน้าเราไม่ค่อยได้แต่งอะไรอะนะคะอ่ะขั้นตอนต่อมาเราก็ลง shading ค่ะ ซึ่งบางทีมันก็ไม่จำเป็นป้าโดนน้ำมันก็อันนี้แต่ว่าก่อนออกจากบ้านก็สวยนิดนึงเนาะไป shading กันก่อนนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ NYC นะคะ เหมือนเดิม Etude นะคะ ตัวนี้ พอก็ยังใช้เหมือนเดิม แล้วบางคนที่ถามว่าทำไมหน้ามันวาวจังเลยก็ Etude ตัวนี้แหละค่ะนะคะ ไลท์สันจมูก พลอยก็ใช้ของ NYC เหมือนกัน เป็นแบบเป็นเนื้อครีมอ่ะพอแนะนำว่าให้ใช้เลยนะ เพราะว่ามันจะติดดีกว่าพวกเป็นผง แต่ว่า พอถึงขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บพลอยจะให้ทุกคนลงแป้งอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นการใช้เป็นแปรงเนาะ เป็นแปรงปัดนะคะ แล้ว contour แล้วก็ไฮไลท์ต่างๆ พอลงแล้วหน้ามันก็ดูแบบมีอะไรขึ้นมาใช่ป่ะ ไม่ได้โล้นเหมือนเมื่อกี้ ใช้ของ Etude เหมือนเดิมนะคะ เขียนเลย คิ้วนะคะสงกรานต์แนะนำว่าให้เขียนหนาๆไปได้เลยแน่นๆแล้วก็ปัดคิ้วด้วยนะคะเดี๋ยวไปค่ะพอเสร็จแล้วนะคะเขียนคิ้วแล้วก็ปัดคิ้วนะคะพอใช้ของเมเบลีนนะคะสีน้ำตาลแดงเสร็จเอาขึ้นมาแล้วก็ชุบกระดาษทิชชู่แป๊บหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ชุบซับ แล้วก็ปัด พอคืออยากได้พอแนะนำนะคะไม่อยากให้ใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าจะอันตรายมากแล้วก็มันอาจจะหลุดหายหรือไม่ก็อาจจะเกิดการระคายเคืองอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะต่อมาก็มาแต่งตากัน เราไปกันต่อเถอะ <laughs> เขียนอายไลเนอร์นะคะพอขอมองในกระจกนะการมองไม่ถนัด นะคะแหกตาขึ้นมานะแล้วก็เขียน บางคนแค่เขียนอายไลเนอร์แล้วก็ดัดขนตาปัดขนตาก็โอเคแล้วนะ แต่ว่าพอนี้ไม่ได้พอต้องแบบค่ะกรีด eye ค่ะก็เหมือนเดิมก็คือ Etude Oh My Eye นะคะก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะคะ กรีด eye ไม่ตรงนานมากค่ะเพราะว่ามันก็ต้องหลุดอยู่ดีนะคะอายไลเนอร์ พอกระจกปิดมากไปหน่อยใช่ไหม นั่นแหละก็คือไม่อยากจะให้มันเยอะมากค่ะเพราะถ้ามันเยอะเพราะว่าตามันเป็นอะไรที่มันต้องลบอยู่แล้วล่ะลบกันมันกันไม่ค่อยได้มากหรอกนะคะค่ะขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาเขียนตาข้างล่างกันนะคะ ตาดูเบลๆลงมาอีกก็ตาดูตูขึ้นมาก็เขียนนะคะ ขึ้นได้ ตัดแก้ม กัน อีทูดี้คุกกี้สีแบบฉ่ำๆแบบชมพูชมพูเลยนะคะ มันก็ต้องหลุดหายไปก่อน ค่ะสำหรับลิปสติกพลอยใช้เป็นสีเอาสีแดงสีแดงเลือดนกนะคะของ W7 ทา ว้ายดูตลกจังใช่ไหมอ่ะพอเสร็จแล้วเอากระดาษ ให้มันอยู่ให้มันแบบมันกดเข้าไปนะคะ ก็ได้ ค่ะพอเราซับเสร็จนะคะเราก็ใช้แป้งดินน้ำมันเหมือนเดิมนะคะ กดนะคะกดไปที่ปาก สีรอบแรก เพราะถ้าโดนน้ำปุ๊บมันก็จะยังอยู่เราจัดการแล้วก็ทาอีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องเช็ดออกนะคะไม่ต้องเช็ดออกแรงเมื่อกี้แต่เม้มทีหนึ่ง ไปได้ที่เรามีนะคะ เบาๆแป้งฝุ่นนะคะ สุดท้ายก็ทาสีเดิมแหละค่ะสีเราจะทาครีมกันแดดกันนะคะสำหรับครีมกันแดดที่พลอยใช้ก็คือนี่เป็นกันแดด Morning นะคะแต่ว่าแพ็กเกจไม่ใช่แบบนี้แต่คือพลอยอะซื้อมาแล้วพลอยก็มาใส่แพ็กเกจคิตตี้เพราะว่าพลอยชอบคิตตี้ใช่ป่ะ กันแดดแล้วก็กันน้ำ SPF 30 PA บวกบวกบวกแล้วก็กันน้ำเลิศมากเดี๋ยวลองทาให้ดูนะคะ ให้สุดขนเขินไม่ติดนะคะคือ เพราะว่าพอพลอยลงไปในเฟซใช่ป่ะก็มีคนบอกรีวิวหน่อยอะไรเงี้ยว่าการเป็นอะไรที่ คนจะต้องแบบ ว่ากันแดดส่วนใหญ่พอโดนน้ำมันก็จะละลายอะไรเงี้ยมันก็จะไม่กันแดดใช่ไหมอันนี้ยิ่งโดนน้ำยิ่งขาวค่ะฟรืม นะคะอ่ะพอทาเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะดูขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะให้ดูใกล้ๆว่าเป็นยังไง นะมันก็ขาวขึ้นนะก็แล้วอย่างกันน้ำเดี๋ยวทาสองข้างแล้วเดี๋ยวเราไปลองกับน้ำให้ดูแล้วนี่ก็คือหน้าพลอยก่อนที่จะไปโดนน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าโดนน้ำแล้วจะเป็นยังไงนะคะนี่นะคะ ค่ะก็จะค่ะ มีแขนด้วยนะคะ ลงทุนมากค่ะกลัวไฟดูดมาก ขาวใส่เหมือนเดิมหน้าเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังไงคิ้วก็ไม่หลุด คือไม่ได้พูดเล่นนะเว้ยหน้าแม่งยังแบบ คือยังอยู่อ่ะเฮ้ย รอบสอง รอบสองก็ยังคง หน้าเราก็ยังคงแน่นอยู่ ไม่ลื่นนะคะมือถูก็ยังไม่หลุดไม่ลื่น รอบสามไหม เดี๋ยวพอทดลองนะคะรอบที่3ให้ดูอีกรอบนึงแล้วก็พอแล้วนะ รู้สึกหนาวอยากอาบน้ำจริงๆแล้ว ให้เราลูบหน้านะ น้ำหน้ามาลูบ น้ำลงหน้ามาลูบ เฮ้ยคือมันไม่หลุด เดี๋ยวไปเช็ดก่อนไม่ไหวแล้วก็สรุปกันในห้องน้ำเลยแล้วกันว่าแขนไม่หลุดนะคะถูยังไงก็ไม่หลุด คือยิ่งโดนน้ำยิ่งขาวแล้วก็หน้าก็อ่ะดูเอา ก็วันนี้รีวิวแป้งน้ำมันนะคะครีมมาชิแล้วก็ครีมแดดเรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถ สำหรับปาชีนะคะพลอยก็จะเดี๋ยวพลอยทิ้ง IG การสั่งซื้อไว้ให้ส่วนกันแดดครีม แป้งดินน้ำมันหรือว่าอะไรที่แบบแต่งหน้าคิ้วที่เห็นคิ้วที่สองเห็นขอบตาอะไรเงี้ยนะคะสามารถซื้อกับพลอยได้เลยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายชอบคลิปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะลงทุนมาก บ๊ายบาย